ใจว่านมา สวัสดีข้าวหอมใส่ข้าวหอมอยู่นี่ บ่แม่นน้องข้าวหอมดอกเด้ น้ำหอม FC จีจิกซาลอนตัว เอาละอ้ายข่อย <laughs> จอดหนึ่งเขาก่อน <laughs> จอดหนึ่งเขาก่อนพะนะ เอาหนึ่งอ้ายก็บอกให้หาเมียหนึ่งเขาตัวเอา สาผมอยู่จ้าเคครับเคสาเลยครับเอาตามสบายเลย เอาน้องวิไลพรสวัสดีครับน้องวิไลพร สวัสดีครับพี่แบงค์นะครับจากน้องวิไลพรได้ยินแต่เสียงเต เอาตามสบาย สวัสดีค่ะคุณนะคะคุณพี่เสียวรจากน้องวิไลนะครับ พี่แบงค์บอกน้องวิไลคนสวยหัวใจกอดๆนะครับจากพี่แบงค์นะครับ สวัสดีค่ะน้ำหอม J7 คน J7 คนงามพะนะครับ คุณแอดผมก็อีโมจิมานะครับ จอดฟังนะคะคุณพี่ครับขอบคุณหลายๆครับน้องวิไลพร สวัสดีค่ะพี่สมใจคนงามนะครับ บายดีไอเสียวอนพะนะ พี่แบงค์ก็อีโมจิให้นะครับขอบคุณมากๆเลยพี่แบงค์เด้อขอบคุณน้องวิไลพรขอบคุณคุณแอดขอบคุณไอวอน จอดหนึ่งเขาพะนะ พี่จำลองบุญชิสวัสดีครับพี่จำลองบุญชิสวัสดีนะครับ น้องวิไลดีจ้านะครับจากคุณแอดนะครับสู้ไปด้วยกันเด้อครับผมกระสู้ด้วยละนี่ บ่ได้ไปหยังทุกมือนี่ พี่จำลองสวัสดีค่ะนะครับจากคุณแอดนะครับ ขอบคุณ19เลิฟนะครับเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคุณแอดขอบคุณพี่แบงค์ น้องไข่นุ้ยสวัสดีครับดีครับพี่รัฐบวกพี่สมใจสวัสดีครับสวัสดีครับน้องไข่นุ้ยสวัสดีนะครับ หนาวบ่ไข่นุ้ยทางพุ่นหนาวบ่ ทางยโสบ่ต้องพูดถึงนะครับ ตอนนี้สงสัยติดลบ00 องศาเลยแหละ ไข่นุ้ยดีจ้านะครับจากคุณสมใจนะครับ หนาวน้ำหมอกไหมดีครับพี่แบงค์นะครับจากไข่นุ้ยนะครับ ไข่น้อยปีใหม่ได้กลับเมืองไทยหรือเปล่าไข่น้อย สบายดีไข่น้อยนะครับจากพี่แบงค์นะครับ หนาวครับหิมะตกแล้วครับแม่นบ่ จะให้มันตกทางยโสนะเดี๋ยวพ่อได้ถ่ายคลิปเนี่ย